ใจภาวนาคราวนี้ไม่ร้อนแล้ว เออ ไม่ร้อนแล้ว นั่งตรงไหนหาตรงไหนได้ก็ตามอัธยาศัย ตั้งใจภาวนา ใครจะฟาดจนถึงสว่างก็เอา อ๋อมันถึงพริกถึงขิง ผู้ที่บวชมาใหม่นะตั้งใจนะ เราไม่มีพี่มีน้องแล้วแหละเราออกจากเรือนแล้วเป็นผู้ที่ไม่มีเรือนแล้ว ถ้าเรา ยังไม่บวชตามพระธรรมวินัย เรายังมีพี่มีน้อง เราจะไปเยี่ยมใครก็ได้ แต่ถ้าเราตั้งใจจริงๆอ่ะได้ยินครูบาอาจารย์ท่านพูดไหมล่ะ ถ้ายังไม่ได้ตรัสรู้พระพุทธเจ้าของเราจะไปกลับมาเยี่ยมบ้านไม่ได้ พระพุทธเจ้าของเราไม่เคยกลับมาเลยไม่เคยมาเยี่ยมพระนางพิมพาพระราหุล พระเจ้าสุโธทนะพระญาติญาติพระญาติพระวงศ์ พระองค์ก็ไม่เสด็จกลับมาเลย ออกจากวังไปแล้ว จนกว่าพระองค์ตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้าเรียบร้อยพระองค์ ถึงได้กลับมาเยี่ยมพระราชวังมาโปรด ญาติพี่น้อง พระญาติพระวงศ์เห็นไหม พวกเราอ่ะ ไม่นานก็อยากไปเยี่ยมบ้าน ไม่นานก็อยากไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้อง ทั้งๆที่เจ้าของภาวนายังไม่ไปถึงไหน มันไปเกี่ยวข้องเมื่อเราไปเกี่ยวข้องกับญาติกับวงอ่ะ มันก็จะ จิตก็ไปคล้องแล้วค่ะเนี่ยมันไปคล้องเพราะไปเห็นเขาพูดอย่างนั้นคนนั้นพูดอย่างนั้นคนนี้พูดอย่างนี้เอาแล้วคราวนี้นะ จิตของเราอ่ะมันจะวุ่นวายเวลาเข้ามาถึงวัดของเราแล้วไปเยี่ยมบ้านกลับมาจิตจะฟุ้งนะคะนี่นะ มันจะส่งออกไปนอกที่เราไปเกี่ยวข้องกับญาติกับวงนั่นแหละ รู้ไหม ถ้าเรายังไม่พ้นทุกข์เราจะกลับมาเยี่ยมมาหาโปรดใครอะไรต่ออะไรไม่ได้ ถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะนั่นทางพ้นทุกข์ของเราดีคือมีเวลาน้อยที่สุดที่เราจะตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ถ้าเราไปเกี่ยวข้องมันก็เดือดร้อนจริงๆได้ยินคนนั้นพูดอย่างนั้นได้ยินคนนี้พูดอีกสักหน่อยอีกคนนั้นก็ทุกข์คนนี้ก็จนคนนี้ก็ไม่มีอันนั้นอันนี้แหลกไปหมด ถ้าเราอยาก พ้นทุกข์เราออกจากเรือนแล้วเราก็รีบภาวนา เมื่อเราภาวนาพ้นทุกข์ไปแล้วอ่ะเราจะไปเยี่ยมใครก็ได้ เราจะไปโปรดเอาใครก็ได้ จะโปรดเอาพ่อเอาแม่เอาพี่เอาน้องญาติโกโหติกา ได้หมดเลย เนี่ยมันถูกเป็นสิ่งที่ถูกต้อง องค์พระหลวงตาของเราก็เหมือนกันองค์ท่านไปออกจาก บ้านจากเรือนไปบวชแล้วท่านก็ไปศึกษา แล้วเข้าไปอยู่กับหลวงปู่มั่น เมื่อองค์ท่านไปอยู่กับหลวงปู่มั่นแล้วท่านจะไม่ ไม่กลับมา มาเกี่ยวข้องญาติวงแต่ถ้าท่านมานี่คือมาธุระ มาธุระมาเอาสิ่งที่ ถูกธาตุขันธ์พ่อแม่ครูอาจารย์ เอาแล้วเราก็อยากให้โยมบรรดาได้บุญ อ่าโยมบรรดาได้บุญก็เอา อาหารที่ถูกธาตุถูกขันธ์พ่อแม่ครูอาจารย์ไปเป็นบางครั้งบางการ ท่านเป็นพระท่านไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับญาติกับวงอะไรมากมาย ท่านมา เยี่ยมนิดนึงท่านแล้วก็กลับ แล้วพวกเราอ่ะถ้าเราออกไปแล้วก็ไปอยู่เกี่ยวข้องกับเขาได้เป็นนอนอยู่บ้านเดียวกันกับเขาเนี่ยยิ่งไม่ดีนะ อ่าไปนอนอยู่บ้านอยู่เรือนกับเขาเนี่ยไม่ดี สูงสุดให้อยู่ได้สามวันนอกนั้นไม่ได้จำไว้เลยนะใครออกไปบ้านนะ ในพระธรรมวินัยท่านห้ามไว้เด็ดขาด เราอย่าไปอยู่กับบ้านกับเรือนสองหลายๆวันเกินนั้นผิดอยู่ได้สามวันเท่านั้นรีบออก มันไม่ถูกต้องเคยอ่านหรือยังอ่ะในพระธรรมพระวินัยเนี่ย เรามี พระวินัยมีพระธรรมพระวินัยก็คือเรามีพระพุทธเจ้า ติดแนบกับพวกเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าใครไม่มีพระธรรมพระวินัยติดแนบอยู่กับเจ้าของพระพุทธเจ้าก็อยู่ห่างไกลเราเหลือเกิน เราไม่มีพระพุทธเจ้าแล้วอยู่ไม่รู้อยู่ตรงไหนยังไงก็ไม่รู้ เพราะเราไม่เคยประพฤติปฏิบัติไม่รู้จัก อยากทำอะไรก็ทำ มันผิด เราเกิดมา มันก็ทุกข์พอแรงแล้ว เกิดมาไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วมีความสุขเกิดมามันมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นแหละ ถ้าเราอยากมีความสุขเราก็ต้องตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่าขี้เกียจขี้ค้าน ของอะไรก็ตามใครจะมีมากมายเป็นเศรษฐีกุดุมพีหรือจะเป็นคนจนสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของพวกเราวางทิ้งหมด ธรรมของพระพุทธเจ้าสอนพวกเราเนี่ยเศรษฐี ได้ยินคำสอน ของพระพุทธเจ้าคือธรรมเทศของพระพุทธเจ้านี่แหละ เศรษฐีมีเงินมีทองมากมายขนาดนี้มีตึกเจ็ดชั้น แล้วเป็นลูกคนเดียวขนาดไหนก็ตามท่านได้ยินได้ฟังแล้วเราหนีเลย หนีจากเวียงจากวังไม่อยากได้แล้วเข้าของเงินทอง เงิน กอง เลยหัวไปอีกกองเงินน่ะกองทองก็เลยหัวไปอีก ไม่รู้กี่กองคราวนี้นะแล้วท่านสนใจหรือเปล่าอ่ะท่านไม่ได้สนใจท่านสนใจตั้งแต่ทำพระพุทธเจ้าเท่านั้น เพราะมันไม่มีอะไรเป็นของตนเองเลย พระพุทธเจ้าเทศนาว่าการสอนพุทธบริษัท ชี้ให้เห็นว่าทุกอย่าง ไม่มีอะไรเป็นของเรา ร่างกายนี้มันก็เป็นเรือนรังของโลกไม่นานก็แก่ชราค่ำค่า หาผลหาประโยชน์อะไรไม่ได้สุดท้ายก็แตกสลายไป นี่ถ้าเราอยู่ธรรมดาเราไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตามสอนพระพุทธเจ้าต้องเป็นอย่างนี้ พระองค์ก็ชี้บอกว่าไม่มีอะไรเป็นของเราไม่มีอะไรเป็นของของเรา ไม่มีอะไรเป็นใหญ่เฉพาะตนไม่มีอะไรเป็นของของตน ชี้มาบอกหมดเลยข่าวนี้นะ พวกเราเนี่ย มีแต่ความมีแต่ตัณหา มีแต่ตัณหาเท่านั้นนะความทะยานอยาก เต็มไปหมดอยากเพราะว่าร่างกายของเราจิตใจของเรา ร่างกายกับจิตใจมันอาศัยซึ่งกันและกันแต่ไม่ใช่อันเดียวกันแหละ จิตใจเป็นอันหนึ่งร่างกายเป็นอันหนึ่งคือมันพร่องอยู่จากจิตใจของเราอ่ะทุกคนพร่อง มันถึงทะยานอยากตัณหาคือความทะยานอยาก มันอยากในทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีคำว่าไม่อยากได้ นี่คือตัณหา เพราะฉะนั้นเรารู้เท่าทันมันแล้วพระพุทธเจ้าชี้บอกเราแล้วเราก็ไม่อยากได้เพราะมันไม่มีอะไรเป็นของตนไม่มีอะไรเป็นของของตนไม่มีอะไรเป็นใหญ่เฉพาะตนอีกพร้อม นะ ร่างกายสุดท้ายนี้ก็ไม่ใช่ตน เพราะฉะนั้นเราถึงเร่ง ประพฤติปฏิบัติตามสอนพระพุทธเจ้าเพื่อเราอยากจะพ้นทุกข์ ให้ถึงบรมสุขอย่างพระองค์สอนเรา ท่านถึงเน้นในการข้อวัดปฏิบัติ จิตภาวนาชี้เข้ามาที่กายที่ใจเนี่ย ท่านถึง ให้เรามีศีล ถึงเมื่อเรามีศีลบริสุทธิ์แล้วสมาธิก็เข้าง่ายกันนะว่าศีละปริภาวิตาศีละปริภาวิโต ปัญญาสมาธิมหปโลโหติมหานิสังโซ คนไหนที่มี ศีลบริสุทธิ์ สมาธิก็เข้าได้ง่าย แล้วคราวนี้ สมาธิปวิ ปริภาวิตา ปัญญามหปลาโหติมหานิสังสา ปัญญา เมื่อ สมาธิอบรมดีแล้ว มีอานิสงส์ใหญ่มีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ปัญจิตปริภาวิตังจิตตังสัมมาเดหิ อาสาวหิวิมุตติ จิตเมื่อปัญญาซักฟอกดีแล้วเราก็จะพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวงโดยชอบ เห็นไหมล่ะไม่มีผิดเลยทักอย่างเดียว มันก็ไล่ไปตั้งแต่ศีลตั้งแต่ สมาธิตั้งแต่ปัญญาไปจนถึงซักฟอกปัญญาอันละเอียดสุด ซักฟอก กิเลส ในจิตของพวกเราเราก็จะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้โดยชอบคือไม่ผิดเลยแน่เห็นไหมล่ะ ไล่ไปสิสิ่งเหล่านี้มันมีจากกับพวกเราทุกคน เพราะไม่ได้ออกมาจากที่อื่นมันออกมาจากจิตเราหมดเลยไม่ได้มาจากที่อื่นเลย ถ้ามาจากที่อื่นมาดินฟ้าอากาศฟ้าแดดดินลมมันมีสิ่งเหล่านี้ มันก็จะได้ไปควานหาที่อื่นสิอันนี้มันอยู่ในจิตของพวกเรา เราก็ต้องดูที่จิตของเรา เห็นอะไรก็ตาม โอปนยิโก โน้มเข้ามาเอหิปัสสิโกโอปนยิโกเราเห็นอะไรก็น้อมเข้ามาน้อมเข้ามาสอนตัวเองได้หมดเลย ถ้าเราไม่รู้จัก น้อม ในสิ่งที่เราเห็น มาสอนเจ้าของมันก็อยู่เฉยๆเห็นเราก็ผ่านไปผ่านไป เราไม่เคยเก็บเอามาพิจารณาแต่ตรองไข้ควรในจิตของตัวเองเลย มันก็เลยไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นเกิดขึ้นมา แล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายไป ก็มีเท่านี้ แต่ถ้าเราอ่ะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเราเห็นแล้วแล้วไม่อยู่เฉยๆเอหิปัสสิโกโอปนยิโกทันทีน้อมเข้ามาน้อมเข้ามาทั้งหมด มาสอนเจ้าของมาสอนตัวตนตัวเราเนี่ย ให้รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมของพระพุทธเจ้า เราจะเห็นทุกทุกคน ถ้าใครไม่เห็นทุก ไม่ได้พิจารณาทุกเราจะเห็นธรรมไม่ได้ถ้านั้นท่านถึงเรียกว่าถึงที่สุดแห่งทุกข์เราก็จะเห็นธรรมถ้าเราไม่ถึงที่สุดแห่งทุกข์เราจะถึงความสุขไม่ได้ มันถึงที่สุด พิจารณาไปตรงไหน มันไม่เคยมีเลยอันไหนเป็นความสุข ตั้งแต่ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายไม่มีอะไรเป็นความสุขเลยมีแต่ทุกข์ล้วนๆแต่พวกเรายังไม่เข้าใจยังไม่ลึกซึ้ง มันถึงอยากเกิดอีก ไม่ว่าทำบุญให้ทานชนิดไหนก็ตามอธิษฐานเกิดทั้งนั้น เพราะเราไม่ได้รู้แจ้ง ในทุกข์ เราไม่เคยรู้เรื่องของทุกข์เราไม่เคยศึกษาทุกข์ เพราะฉะนั้น อริยสัจจะทำทั้งสี่ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย สาเหตุที่มันเกิดทุกข์ พิจารณาดู ทุกทุกข์ควรกำหนดรู้ เมื่อเรารู้แล้วสาเหตุที่มันเกิดทุกข์เพราะอะไรนั่นแหละคือตัวสมุทัย เราก็จะเห็นชัดแล้วคราวนี้ ถ้างั้นเราก็จะไม่รู้ตัวสมุทัยสักทีหนึ่ง ถ้าเราไม่กำหนดรู้ทุกข์ เมื่อเรากำหนดรู้ทุกข์เราก็จะรู้ตัวสมุทัยสมุทัยนั้นเราจะละเราจะวาง เมื่อเรารู้ตามความจริงเราก็ละวาง เมื่อเราละวางได้แล้ว เพราะเรารู้วิธีปฏิบัติคือมรรคมีองค์แปด เมื่อเราละวางเรารู้ตามความจริงหมดแล้วมันก็ถึงนิโรธ นั่น มันจะไปไหนมันก็อยู่ในทางเส้นเดียวเนี้ย คืออริยสัจธรรมทั้งสี่เนี่ยอยู่ในทางเส้นเดียวนี้อยู่ที่ไหน อยู่ในกายในใจนี่แหละ ไม่ได้ไปอยู่ที่อื่นเลยค้นไปสิ ค้นทุกวัน วันละกี่ชั่วโมงเอายี่สิบสี่ชั่วโมงเราจะค้นกี่ชั่วโมง อย่างมากแล้วก็นอนสี่ชั่วโมงอย่างมากสุด นอนมากกว่านี้ก็ไม่เคยได้ยิน นอนสี่ชั่วโมง นอกนั้นเป็นเวลา ทำความเพียร เราก็รู้อริยสัจเท่านั้นเอง เมื่อความเพียรของเรามากทั้งจดจ่อทั้งต่อเนื่อง ไม่หยุดไม่ถอยในแต่ละวันแต่ละวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี้ยลองดูสิ ทำไมมันจะไม่รู้ อริยสัจจะทำทั้งสี่ได้มันต้องรู้แน่นอน รู้อนิจจังทุกขังอนัตตาก็รู้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกัน เพราะทุกอย่าง จะพิจารณาไปตรงไหนเราจะหนีจากกฎอนิจจังไม่ได้ กฎของพระไตรลักษณ์ไม่ได้ มันจะลงไปตรงนี้ทั้งหมด อยู่ในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ก็มีแต่อนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ตลอดเวลา ถ้าใครฉลาดจับดูตัวนี้ให้ดีเราจะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละผู้นี้แหละฉลาดแล้วจะโง่มา มากมายขนาดไหนก็ตามถ้าใครเห็นตัวนี้ชัดเนี่ยคนนั้นจะพ้นทุกข์ได้ ลองดูสิ พระพุทธเจ้าตรัสอะไรไว้หนึ่งไม่มีสองพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านก็เอาแบบนี้แหละมาสอนพวกเรายุคปัจจุบันนี้ตั้งแต่หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นองค์พ่อแม่ครูอาจารย์วัดป่าบ้านตาด องค์ท่านก็เอาอันนี้แหละมาสอนพวกเรา ไม่ได้เอาหนีจาก คำสอนพระพุทธเจ้าเลย มันเป็นธรรมตัวเดียวกัน คำว่า ข้อปฏิบัติให้ถึงความรู้คือมรรคมีองค์แปด นะวันนี้หลวงปู่ของเราอ่ะไปบวชนะท่านจะพูดถึงองค์ปัญญา สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป หมายถึงองค์ปัญญา อยู่ในมรรคมีองค์แปดข้อปฏิบัติให้ถึงความพ้นทุกข์ท่านก็ยังพูดเลยวันนี้ เราได้ยินได้ฟังไหมล่ะ ใครจับได้ก็จะรู้ว่าองค์ท่านเทศอะไร วันนี้ ท่านก็เทศเรื่องนี้แหละ มรรคมีองค์แปดนั่นน่ะองค์ปัญญาต้องขึ้นก่อน สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปหมายถึงองค์ปัญญา สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมหมายถึงตัวศีล สัมมาสติสัมมาสมาธินะก็หมายถึงตัว ปัญญา เอ้ยไม่ใช่ตัวสมาธิ ศีล อยู่ตรงกลาง ปัญญาขึ้นก่อน อยู่ในเนี้ยอยู่ในมรรคมีองค์แปด รวมยอดแล้วคือศีลสมาธิ ปัญญา มันอยู่ด้วยกันทั้งมีทั้งศีลมีทั้งสมาธิมีทั้งปัญญาอยู่ด้วยกันหมดนี่เขาเรียกว่าศีลสมาธิปัญญา คือย่นย่อมาจากมรรคมีองค์แปดนี่แหละ มันได้มาจากที่อื่นมันอยู่ในไหนมันอยู่ในใจเราเนี่ย ค้นดูสิมันอยู่จริงหรือไม่ มันรู้ขึ้นที่ไหนรู้ขึ้นที่ใจของเราเราละเมิดก็รู้ขึ้นที่ใจ เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมันก็ขึ้นที่ใจของเราเช่นเดียวกัน ถ้าเราตั้งใจอยากจะดูมันน่ะให้รู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจธรรมทั้งสี่ เราก็ดูจากข้อปฏิบัติให้ถึงความพ้นทุกข์คือศีลสมาธิปัญญานี่แหละ ไม่ได้มาจากที่อื่นเลยมาจากตรงนี้ทั้งหมด เมื่อเรารู้จากตรงนี้เรียบร้อยเราเห็นเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาชัดคราวนี้ไม่ว่ากลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอน เราเห็นตัวนี้แล้วเมื่อเราเห็น อนิจจังทุกขังอนัตตาเรียกว่าไตรลักษณ์เขาเรียกว่าพระไตรลักษณ์ เราเห็นละเอียดตั้งแต่หยาบแต่กลางละเอียดไปจนถึงละเอียดสุดนั่นแหละเราจะ ไม่มีคำว่ามีทุกข์เลย เพราะเราเห็นพระไตรลักษณ์ ละเอียด ถ้าคนเห็นไตรลักษณ์ละเอียดคนนั้นจะไม่มีทุกข์เพราะเรารู้ตามความเป็นจริงมันต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไป จะให้มันเที่ยงแท้ไม่ได้มันต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงของมันอยู่อย่างนั้น เมื่อเราเข้าใจชัดเจนในตรงนี้เราแสนสบายอยู่ตรงไหนก็ไม่มีความทุกข์รู้เปล่าแม้จะมีกิเลสอยู่ ถึงแม้ไม่มากก็ตามเรารู้ไตรลักษณ์อย่างละเอียดเข้าไปหยาบกลางละเอียด เราก็จะอยู่แบบสบาย เพราะเราไม่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปกับมันมากมายนักเราไม่มีทุกข์มากมายนัก เขาจะแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนเราก็รู้ว่านั้นมันต้องเป็นแบบนี้แหละ เรารู้เข้าใจในไตรลักษณ์แล้ว มันก็จะไม่ทุกข์กับสิ่งนี้ อันนี้เราไม่เข้าใจไม่ลึกซึ้งว่าเฉยๆอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่เราไม่เข้าใจลึกซึ้ง เมื่อเราภาวนาประพฤติปฏิบัติไปเรื่อยๆเราจะเข้าใจตรงนี้ลึกซึ้งมันก็จะไม่เห็นทุกข์ มันก็จะเห็นทุกข์อย่างมากมาย เมื่อก่อนมันไม่เห็น ถ้าเราไม่ปฏิบัติเราจะไม่เห็นเลยทุกข์เนี่ย ถ้าเราปฏิบัติละเอียดละออลึกซึ้งเราจะเห็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ทุกข์แล้วคราวนี้ยังไงก็ไม่ทุกข์เพราะเราเห็นไตรลักษณ์ชัดเจน เนี่ยมันลงตรงนี้แหละนักภาวนา ไม่ว่าครูบาอาจารย์องค์ไหนแต่พระพุทธเจ้าลงมาถึงสาวกสาวิกา พระองค์ทุกองค์ทุกท่านก็จะสอนเราแบบนี้แหละ เมื่อเราปฏิบัติเองเราก็เห็นเองแหละค่ะเนี่ย เราก็เห็นจากภาคปฏิบัติเราจะให้ใครมาเสกสรรปัญญาเราแบบไหนเราก็ไม่ได้ตื่น เออ จะว่าเราดีมากมายขนาดไหนเราก็รู้เราอยู่รู้ทุกอย่าง เขาจะทำร้ายทำลายแบบไหนเราก็รู้อีกทุกอย่างเราไม่ได้ตื่นเต้นไปกับคำที่คนเขามาเสกสรรปัญญาหรือทำร้ายทำลาย เราไม่ได้ตื่นเต้นเพราะเรารู้ตามความเป็นจริงหมดแล้ว นี่แหละโลกธรรมแปดถึงไปทำร้ายทำลายผู้ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ได้ เพราะตอนนั้นรู้ตามความเป็นจริงหมดแล้ว เออมันแก้ด้วยอะไรคราวนี้น่ะมันก็แก้ด้วยมรรคมีองค์แปดนี่แหละ แก้โลกธรรมแปดอันอื่นแก้ไม่ได้ ถ้าใครไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาไม่มีทางจะแก้โลกธรรมแปดได้เด็ดขาด ถ้าใครมีศีลมีสมาธิมีปัญญาอย่างถูกต้องตั้งใจประพฤติปฏิบัติโลกธรรมแปดมาใกล้ไม่ได้คือมาสะกิดไม่ได้เลยแล้วรู้ตามความเป็นจริงหมดแล้วเพราะทุกอย่างอะไรเกิดขึ้นรู้ตามความเป็นจริง รู้ตามความเป็นจริงคือยังไงก็คือทุกอย่างมันเป็นอนัตตาหมดแล้ว เออโลกธรรมแปดทุกอย่างเป็นอนัตตาคำว่าอนัตตาคืออนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลง เออมีลาภแล้วมันอยู่อย่างนั้นตลอดไปมีหรือเปล่าล่ะ ท่านรู้ในนี่มันก็จะต้องเป็นอนัตตาอยู่แล้วคือมันไม่เที่ยง เมื่อมันไม่เที่ยงเมื่อไหร่มันก็ต้องเป็นทุกข์เกิดขึ้นเมื่อเป็นทุกข์เมื่อไหร่เราจะบอกว่านั่นคือตัวตนผิดเพราะบังคับไม่ได้นั่นแหละคืออนัตตาเห็นไหมล่ะรู้หมดเลยทุกข้อ แปดข้อ นี่เห็นไหมการแก้กันแก้แบบนี้แหละ เราเคยได้ยินได้ฟังเฉยๆแต่เราไม่รู้เรื่องนี่สิ เมื่อเรารู้เรื่องตามความเป็นจริงหมดแล้วก็จบ ไม่มีทุกข์อีกแล้วฟังให้ดี เอออันนั้นก็จะเอาอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเอาอันนี้ก็จะเป็นไม่มีอีกแล้ว เพราะเรารู้ตามความเป็นจริงหมดแล้วจะเอาจะเป็นเนี่ยคือเงาคือตะคุบเงาอยู่ดี เออเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเปล่า ตะคุบไปขนาดไหนก็ได้แต่มือเปล่าๆเพราะมันเป็นเงา เพราะฉะนั้นเรารู้ตามความเป็นจริงมาแล้ว โลกธรรมแปดไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องกับพวกเราเลยแสนสบาย เนี่ยแก้ด้วยมรรคมีองค์แปดเรียบร้อยแล้วจะสบายขนาดไหนคิดดู นั่นแหละพระอริยเจ้าท่านรู้จากสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริงท่านถึงไม่ทุกข์มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างท่านก็อยู่เฉยๆ รู้ตามความเป็นจริงหมดแล้วเพราะทุกอย่างมันเป็นอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตาตัวเดียวกันไตรลักษณ์ไหนก็ได้ ถ้าใครถนัดไตรลักษณ์อนิจจังก็เอาอนิจจังเลยถ้าใครถนัดทุกขังก็เอาทุกขังเลย ถ้าใครถนัดอนัตตาก็เอาอนัตตาแต่ธรรมเหล่านี้ไม่เกี่ยวข้องกันเราดูข้อเดียวก็เกี่ยวไปเกี่ยวข้องไปทั้งหมด ดูไตรลักษณ์ไหนก็พึบพร้อมกันหมดเลย เหมือนเราพิจารณาขันธ์ห้าเนี่ย เราดูขันธ์ไหนก็ช่าง มันก็เป็นเหมือนกันหมดเพราะอนัตตาหมดแล้ว ขันธ์ไหนก็ช่าง มีไหมล่ะขันธ์นั้นเป็นอัตตาอัตตาอัตตามีหรือเปล่าล่ะมันไม่เห็นมีนี่ พระพุทธเจ้าสอนเราว่าขันธ์ทุกขันธ์เป็นอนัตตาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เห็นไหมล่ะ เรา ฟังแค่นี้เรา พิจารณาแค่นี้เราก็จะเห็นของจริงแล้วอะ เออมันไม่มากมันมีเท่านี้ดูจุดเดียวนะคิดดูแทนที่เราจะดูไปห้าจุด เออดูรูปแล้วดูเวทนาดูเวทนาแล้วดูสังขารดูสังขารแล้วดู ดูสัญญาแล้วดูสังขารดูดูวิญญาณรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหล่านี้น่ะ เราไม่ต้องไปไล่แบบนี้ เราดูขันธ์เดียวเท่านั้นจบเลย เพราะมันเป็นเหมือนกันหมดมันเกี่ยวเนื่องถึงกันทั้งหมด รู้เหมือนกันหมดเลยดูขันธ์เดียวจบ ดูไตรลักษณ์ก็เหมือนกันอนิจจังทุกขังอนัตตาดูไตรลักษณ์เดียวจบ เหมือนกันหมดเลยเพราะ มันเป็นเหมือนกัน ไม่มีอะไร เป็นของเที่ยงแท้ถาวรแม้แต่อย่างเดียว เห็นไหมล่ะนี่แหละคือการปฏิบัติที่ถูกต้องย่นย่อเข้ามาให้มันสั้นเข้า ดูไปตรงไหนก็เหมือนกันหมด มันแตกต่างกันเมื่อไหร่ ปฏิเสธหมดเลย อนัตตาล้วนๆเอาฟังแต่ว่าเราเห็นไตรลักษณ์ ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนเราเห็นสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา เราจะเอาทุกข์มาจากไหนคราวนี้นะเพราะเราเห็น ความเป็นอนัตตาอยู่ตลอดเวลาหรืออนิจจังอยู่ตลอดเวลาหรือทุกขังอยู่ตลอดเวลา ข้อไหนก็ได้ ขอให้จริตของเราถูกกับข้อไหน ถ้ามันถูกกับข้อไหนก็จับข้อนั้นมาพิจารณาต่อไปเลย ทุกครั้งมันจะลงตรงนี้หมดเลยไม่ว่าจะพิจารณาไปตรงไหนมันจะลงจุดนี้ทั้งหมด ทุกครั้งไปด้วย อ่าเอาลองดูสิ มันจะจริงหรือไม่ มันก็ออกจากภาคปฏิบัติของเรานี่นี่มันไม่ไม่มาจากภาคอื่นเลย อ่านมามันก็ไม่รู้ ฟังมามันก็ไม่รู้ มีภาคเดียวคือภาคปฏิบัติให้รู้แจ้งเห็นจริงอยู่ตรงนี้ต่างหาก บางคนเขาชอบสับประงกงกงัน เวลานั่งภาวนาเนี่ย คือ ความง่วงเหงาหานอนคือนิวรณ์มันมากางกั้นหมด แม้แต่คิดถึง คนที่ ไม่หวังดีต่อเราแล้วว่าเขาไม่หวังดี เออ พยาบาทจองเวรนี่ก็ไม่ได้กามราคะนี่ก็ไม่ได้ กามฉันทะนี่เลยกามราคะ มันมากวนคิดถึงคนรักเพศตรงกันข้าม หรือใครมีสามีก็คิดถึงสามี ใครมีถึงคนรักก็คิดถึงคนรัก คิดถึงข้าวของ เงินทองสมบัติพระสถาน มันกวนหมดเลย รู้ไหมล่ะ ไม่มีใครไม่กวนแหละ ขณะที่กำลังเดินทางอยู่นี่นะ ถ้าเรามีสติ คือความระลึกได้มันก็ไม่ไป พิจารณาอยู่ในเนี่ย ขันธ์ห้าเนี่ย พิจารณามันให้รู้แจ้งดูสิ ถ้าด้านขันธ์ห้าไม่ไม่รู้แจ้ง เราก็เอาสุภะอสุภะ คำว่าสุภะก็คือความสวยงาม คำว่าอสุภะก็คือความไม่สวยไม่งาม ความเป็นปฏิกูลโสโครก พิจารณามันกลับไปกลับมาวกไปเวียนมาอยู่เนี่ยมันไม่รู้กี่รอบนับหลงไปเลย นั่นนะ ถ้าเรานั่งพิจารณาไตร่ตรองใคร่ครวญรอบรู้อยู่ตลอดเวลาเราไม่นั่งเฉยๆลองสังเกตดูนะถ้าเรานั่งเฉยๆเรานั่งธรรมดาธรรมดาเราไม่เคยใช้ปัญญาอะไรพิจารณาสิ่งที่มันมีอยู่กับเราคือผมขนเล็บฟันหนัง เราก็จะง่วงนอน นั่งอยู่ตรงไหนก็สับประงกงกงันแต่ถ้าเราใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรอง ในสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา คิดคำนวณมันอยู่นะพิจารณาตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ เอามาเทียบ ไม่ได้อยู่เฉยๆ ใช้ปัญญา เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็เข้าพักพุทโธพุทโธต่อไป คิดพุทโธเนี่ยไม่ใช่มัน ไม่คิดไม่ใช่ไปนั่งหลับ ลองคิดพุทโธมันก็ไม่หลับ เมื่อพุทโธนิ่งได้แล้ว เราก็มาพิจารณาร่างกายผมขนเล็บฟันหนังอสุภะอสุภังปฏิกูลโสโครกอนิจจังทุกขังอนัตตา เราคิดอยู่ตลอดเวลาไม่ส่งจิตออกไปนอกเรื่องใดเรื่องหนึ่งเลย ให้มันอยู่ในกายในใจของเราเนี่ย คำว่าง่วงเหงาหอนอนมันไม่มีเลย อย่างเช่นเดินโยกม เอาเลยซัดมันไปเลยถ้าเดินช้า มันอาจจะง่วงได้เดินเร็วๆสิ เออถ้าพุทโธช้าๆมันก็อาจจะมี ฟุ้งไปเรื่องนั้นเรื่องนี้บ้างพุทโธทียิบไปเลย ไม่มีช่องว่างเนี่ยเห็นไหมข้อปฏิบัติมันมีตั้งเยอะตั้งแยะ ถ้าเราใช้ปัญญาพิจารณา เราก็จะบอกว่าทุกอย่างงานทำของเราไม่มีว่างเลย คำว่าว่างไม่มีงานของเราจะเยอะมาก นี่คือการใช้ ปัญญาใช้สติใช้ปัญญา หนีจากสติหนีจากปัญญาไม่ได้นักภาวนา ถ้างั้นก็ตายทิ้งเปล่าๆ เออนั่งอยู่ตรงไหนก็นั่งสับประงกว่าเงินง่วงเหงาเหานอน สุดท้ายมันก็ขี้เกียจแล้วความขี้เกียจมาแล้วก็นอนดีกว่ามันก็ล้มตูมลงไป เป็นยังไงคราวนี้นะล้มตูมลงไปแล้วก็ตายทิ้งเปล่าๆแล้วค่ะเนี่ย เออวันหน้าก็เป็นแบบเก่าอะไรอีกอ่ะพอถึงตรงนี้ก็ล้มตูมลงไปอีกขี้เกียจอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องฝืนให้มันได้ ถ้าเราฝืนอยู่ตลอดเวลา ฝืนจนเป็นความเคยชินได้หมดเลย จะเดินจงกรมเป็นสิบยี่สิบชั่วโมงก็ช่างนั่งเป็นสิบยี่สิบชั่วโมงก็ช่าง เราฝืนมันได้แล้ว ทางเส้นนี้เราเคยเดินจนชำนิชำนาญแล้วไม่ถอย เรารู้หมดเลยทุกขังอริยสัจจังเป็นหินลับปัญญาชั้นยอดเราเห็นชัด ไม่มีคำว่าไม่เห็นเอาลองดูสิใครอยากได้ปัญญามากๆถ้าเรานั่งหลายๆชั่วโมงให้มันเห็นทุกข์ถ้านั่งไม่เห็นทุกข์ปัญญามันจะออกไม่ได้ มันจะนั่งสับประงกงกงัน ถ้าทุกข์เกิดขึ้นแสนสาหัสกันแล้วจะง่วงได้ยังไง จะเอาความง่วงมาจากไหนเขามาทุกข์แสนสาหัสกันน่ะ เออ ไม่มีสิทธิ์ง่วงเลย เอาลองดูสิ ถ้าใครอยากรู้ว่าคำว่าไม่ง่วง ลองนั่งอยู่ทุกข์มาแสนสาหัสกันจะเอาง่วงมาจากไหนล่ะปัญญามันจะแยกแยะดู ให้เห็นชัดเจนเห็นกายอันหนึ่ง เห็นจิตอันหนึ่งเป็นคนละอันทุกข์เกิดขึ้นก็เป็นอันหนึ่งต่างอันต่างจริงเลยค่ะเนี่ย อ่าเราจะเห็นอันอริยสัจ อย่างแท้จริงคืออยู่เห็นตรงเนี้ย ไม่มีใครว่าไม่เห็นนะลองดูที่พ่อแม่ครูอาจารย์แต่พระเจ้าลงมา พระองค์เห็นอันนี้แหละ เห็นทุกข์ สาเหตุแห่งทุกข์ ทุกข์ กำหนดรู้มันมันมาจากไหนสาเหตุแห่งทุกข์เพราะอะไรนั่นแหละ เพราะฉะนั้นหนีจากอริยสัจไม่ได้วกไปเวียนมาก็มีแต่อริยสัจทั้งนั้นแหละ นี่อ่ะทางพ้นทุกข์ของเราอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเรารู้สิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริงแล้ว ปฏิบัติก็ถูกต้อง พอปฏิบัติก็ถูกต้องนี่โลดไม่ต้องถามถึงทันทีเลยนะเอาแค่นี้แหละมันก็ง่วงนอนเป็นเว้ย เนี่ยง่วงนอนเด้อวันนี้เนี่ยนอนในโลกก็สับประงกงงานมาเหมือนกันไม่คิดอะไร ต้อง ภาวนาต่อ ถึงยี่